นิทานไทย
ราชินีแห่งอาณาจักรคาม กาลครั้งหนึ่งในอาณาจักรคามซึ่งอยู่ท่ามกลางภูมิประเทศอันเงียบสงบและดินแดนอันอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองภายใต้การปกครองอันชาญฉลาดของพระราชาศาลของพระองค์ยินดีต้อนรับทุกคนโดยมอบความยุติธรรมและความเห็นอกเห็นใจ แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในอาณาจักรคามอันเงียบสงบนิสัยอ่อนโยนและความเอาใจใส่ของพระราชาเป็นที่รักของประชาชน เย็นวันหนึ่งพระราชาแห่งคามทรงขี่ม้าพร้อมบริวารไม่กี่คนเมื่อพระอาทิตย์ตกดินพวกเขาก็หยุดอยู่ใกล้ลำห้วยที่ส่องแสงประกายแวววาว หยุดก่อนช่างเป็นยามเย็นที่สวยงามจริงๆลำห้วยน้ำนั้นดูเหมือนว่าจะช่วยดับกระหายเราได้นะ ขณะที่พระราชาเสด็จลงจากม้าแล้วเข้าใกล้ลำห้วยทรงคุกเข่าลงดื่มน้ำอันแสนสดชื่นทันใดนั้นทำนองอันไพเราะก็ดังก้องอยู่ในอากาศเขามองไปรอบๆหาแหล่งที่มาของเสียงสวรรค์นี้บริวารของเขายังรู้สึกประหลาดใจกับเพลงขับกล่อมอันผ่อนคลายนี้ ท่านข้าไม่เคยได้ยินอะไรที่ลึกซึ้งแบบนี้มาก่อนเลย นี่มันเพลงวิเศษอะไรกันเนี่ยข้าต้องรู้ว่าเพลงนี้มันมาจากไหน บทเพลงอันบริสุทธิ์ดังขึ้น นำพระราชาไปยังต้นไม้ใกล้ๆที่นั่นมีนกสง่างามอยู่ตัวหนึ่งเกาะอยู่ท่ามกลางกิ่งไม้มีปีกสะท้อนสีรุ้ง พระเจ้าช่างเป็นนกที่แปลกจริงๆนกจ้องมองที่พระราชาดวงตาของมันเปล่งประกายจะงอยปากและกรงเล็บของมันทำมาจากทองคำแวววาวแม้ภายในแสงแดดยามเย็น เจ้าจะทำให้คนแสบตาเอานะเจ้ามาจากไหน แค่ขอบคุณเจ้าคงไม่พอสำหรับเพลงที่ขจัดความเหนื่อยล้าให้ข้าได้ โอ้ให้ตายสินี่ข้ากำลังพูดอยู่กับนกหรอกเหรอ ถ้าข้ารู้ว่าเจ้าเป็นพันธุ์อะไรข้าจะยินดีประกาศให้เจ้าเป็นนกประจำชาติเลย เมื่อมองใกล้ๆพระราชาก็สังเกตเห็นว่าปีกของนกได้รับบาดเจ็บ อ๋อเจ้าได้รับบาดเจ็บเหรอเพื่อนยาก พระราชาทรงหยิบสมุนไพรชนิดพิเศษที่มีคุณสมบัติในการรักษาออกมาจากถุงของพระองค์เขายื่นมันให้นกที่แทะมันอย่างลังเลในชั่วพริบตาอาการบาดเจ็บก็หายไปและการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นตาก็เกิดขึ้น นกตัวนั้นกลายเป็นหญิงสาวที่สวยงามหยดย้อยเธอมีใบหน้าที่เปล่งประกายดวงตาสีน้ำตาลโตผมของเธอโบกสะบัดไปจนถึงข้อเท้าเธอสวมชุดผ้าไหมที่งดงามที่สุดและประดับด้วยอัญมณีล้ำค่า นี่มันเวทมนต์อะไรกันนะหญิงสาวยิ้มอ่อนๆยื่นมือออกมาแล้วพูดว่า
สวัสดีผู้ช่วยชีวิต ท่านทำลายมนต์สะกดของข้า ตอนนี้ข้าเป็นของท่านแล้ว
พระราชายังคงมึนงงกับสิ่งที่เขาเห็น แต่ว่าเจ้าเป็นใครกัน เธอยิ้มอีกครั้งฟันขาวราวไข่มุกของเธอเปล่งประกายและทำให้ใบหน้าสีคาราเมลสว่างขึ้นแล้วเธอพูดว่า
ข้ามีชื่อว่าแซงโมพูดไปก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะแต่ข้าคือภรรยาของท่านแล้ว
แต่ว่าแซงโมข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยข้าแค่เดินตามเสียงเพลงที่นกร้อง
โอ้พระราชาผู้ถ่อมตนคำพูดที่อ่อนโยนรูปลักษณ์ที่ใจดีและรอยยิ้มที่งดงามก็ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ได้และท่านยังอ้างว่าไม่ได้ทำอะไรอีกเหรอ
ด้วยความยินดีพระราชาส่งให้แซงโมขึ้นหลังม้า แล้วพานางไปยังวังของเขา ด้วยช่วงเวลาอันแสนสุขของพระราชาและพระราชินีองค์ใหม่ พวกเขามีฝาแฝดสองคนคือเด็กแลนและโดมาเด็กแลนโดมามานี่มาลูก
วันนี้ลูกสองคนทำอะไรกันจ๊ะ
ดูสิท่านพ่อข้าทำม้านี่ด้วยตัวข้าเอง
ส่วนข้าทำชุดใหม่ให้กับตุ๊กตาด้วยท่านแม่
ช่างวิเศษจริงๆศิลปินตัวน้อยของข้าพวกลูกมีมือที่ยุ่งและความคิดสร้างสรรค์จริงๆ
เหมือนพ่อของเจ้าเสียจริงเด็กแลนและก็เหมือนแม่ด้วยโดมา <sighs> พวกเขานำความสุขมาให้กับเรามากมายจริงๆ
ใช่แล้วที่รักเจ้าเองก็เช่นกันวันนั้นที่ในป่าเปลี่ยนชีวิตข้าเลย คืนหนึ่งห้องของแซงโมสาดส่องไปด้วยแสงอันนุ่มนวลของแสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่าง ทันใดนั้นเสียงกลองก็ดังขึ้นจากเบากลายเป็นดังเธอสะดุ้ง และเดินไปรอบๆเพื่อดูว่าท่วงทำนองหลอนนี้มาจากไหน แซงโมเอื้อมมือไปจับลูกบิดประตูด้วยมือที่สั่นเทาประตูเปิดออกดังเอียดเผยให้เห็นห้องของราชินี แต่ว่ามีบางอย่างแปลกไปเกี่ยวกับการเต้นตาของเธอถูกปิดท่วงท่าของเธอกระตุกและไม่เป็นจังหวะเหมือนกับว่าเธอถูกสะกดอยู่ แซงโมเฝ้าดูด้วยความหวาดกลัวในขณะที่การเต้นรำของราชินีเริ่มดุร้ายและบ้าคลั่งมากขึ้น
นางมาทำอะไรของนางกันนะ มันแปลกมากเลย ดูเหมือนกับเวทมนต์โบราณ
แซงโมทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว ขณะที่เธอกำลังจะหันหลังหนี ก็มีสายฟ้าฟาดลงมาและเธอก็เห็นภาพวาดสีน้ำมันขนาดใหญ่ของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นรูปของราชินีอาวุโสพี่สะใภ้ของราชาคามสามีของเธอพี่ชายของพระราชาได้รับบาดเจ็บในสนามรบและพิการ แซงโมกลัวการทะเลาะกันในครอบครัวจึงไม่ได้เอ่ยเรื่องนี้ให้พระราชาฟัง วันรุ่งขึ้นแซงโมกระสับกระส่ายเดินไปตามสวนพระราชวังเพลิดเพลินกับแสงแดดอันอบอุ่นและอากาศบริสุทธิ์ เธอพยายามลืมเรื่องการเต้นรำอันน่ากลัวของราชินีอาวุโส
แหมแหมแหมราชินีน้อยกำลังมีความสุขกับอากาศอยู่เหรอ เพคะนี่เป็นวันที่สวยงาม โอ้ใช่แล้วมันแน่อยู่แล้วข้ามีอะไรจะถามเจ้าหน่อยเจ้าคิดว่าพระราชาเป็นคนยังไง ข้าเห็นผู้ชายที่ใจดีที่รักข้าและลูกแฝดของข้า ฮ่าฮ่าโอ้ขอเถอะนะอย่าไร้เดียงสาหน่อยเลย เขาแต่งงานกับเจ้าก็เพราะว่าแค่สงสารเจ้า
แซงโมเริ่มเลือดขึ้นหน้า
ท่านไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับข้าและพระราชา เขารักข้า พูดไปท่านก็ไม่เข้าใจหรอก ท่านข่มขืนเพราะสามีของท่านไม่ได้ครองราชย์
วันรุ่งขึ้นรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแซงโมกลายเป็นนกตัวนั้นอีกครั้งและบินหนีไป ราชินีอาวุโสรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเธอผสมผงที่ได้รับจากพ่อมดลงไปในถ้วยชาของพระราชา พระราชาแห่งคามทรงโศกเศร้าที่ทรงสูญเสียแซงโมไปเขาไม่ได้รู้สึกถึงรสชาติแปลกๆของชาเขากลืนมันลงไป หลังจากนั้นอาการของเขาก็เริ่มออกเขาเริ่มพูดจาไม่รู้เรื่อง แผนการชั่วของราชินีอาวุโสได้ผล แซงโมจากไปแล้วและพระราชาถูกขังอยู่ในห้องเธอขึ้นครองบัลลังก์ และกลายเป็นพระราชินี ตอนนี้อุปสรรคที่ขวางทางเธอก็คือคู่แฝดนั่นราชินีอาวุโสผู้ชั่วร้ายทนเห็นเด็กแคลนกับโดมาไม่ได้อีกต่อไป
ไปหาแฝดคู่นั้นจับพวกเขาแล้วพามาหาข้า
ขอรับท่านราชินี ฝาแฝดทั้งสองรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลเมื่อพวกเขาไม่พบทั้งพ่อและแม่ในระหว่างวัน พวกเขาหนีออกจากอาณาจักรไปแล้ว พวกเจ้าสองคนกำลังจะไปไหน ทหารได้ล้อมฝาแฝดที่ซ่อนตัวอยู่ในโรงนาใกล้ๆ พวกเขานำฝาแฝดกลับไปหาราชินีผู้ชั่วร้าย ราชินีผู้ชั่วร้ายนั่งอยู่บนบัลลังก์ชื่นชมมงกุฎของเธอก่อนที่เธอจะสวมมัน ในที่สุดเธอก็กำจัดเด็กที่น่ารำคาญพวกนั้นออกไป และตอนนี้เธอก็มีพระราชาอยู่ในกำมือ
นี่เจ้าเด็กน้อยตอนนี้พวกเจ้าพร้อมที่จะเจอกับท่านผู้สร้างหรือยัง
ไม่มีทางเราไม่ให้ท่านทำร้ายเราหรอก
โอ้ถ้าท่านอยากจะกำจัดเราซะขนาดนี้ ก็รีบๆทำซะตอนนี้เลยสิ โอ้เจ้าเป็นเด็กใจกล้าดีนะแต่อย่าซ่าเกินไปข้าเป็นราชินีของที่นี่และข้าได้สิ่งที่ต้องการเสมอ
พวกทหารรู้ว่าไม่ควรล้อเล่นกับราชินีแต่พวกเขาก็รู้ด้วยว่าเด็กสองคนนี้ไม่ใช่เด็กธรรมดา ข้าไม่ชอบเลย เด็กพวกนี้ประหลาดจริง
เอาพวกมันไปทิ้งที่เนินเขาสูงและปล่อยให้อีแรงจัดการซะ
ตอนนี้ก็เกือบจะเช้าแล้วเด็กแคลนและโดมาถูกใส่กุญแจมือและทหารก็พาพวกเขาไปบนยอดเขาที่สูงมากเราสามารถเห็นอีแร้งบินวนอยู่บนเนินเขาที่สูงที่สุดพวกทหารพาเด็กทั้งสองไปจนสุดขอบ ไม่นะ ปล่อยพวกเราไปเถอะ เลือกคำพูดได้แย่มาก ไม่อ่ะ
เด็กแลนไม่นะ
ขณะที่ฝาแฝดพุ่งลงมากรงเล็บสีทองคู่หนึ่งก็โฉบออกมาและจับพวกเขาเอาไว้กลางอากาศมันเป็นอ้อมแขนของแม่ของพวกเขา เธอเฝ้าดูพวกเขามาโดยตลอด แซงโมพาเด็กแคลนกับโดมาไปยังดินแดนที่มีทุ่งหญ้าเขียวขจีและแม่น้ำเป็นสีฟ้าและพาพวกเขาไปไว้ในวังร้างอย่างปลอดภัย ตอนนี้ทั้งสองมีความสุขมากที่ได้กลับมาพบแม่อีกครั้ง ความเศร้าอย่างเดียวที่พวกเขามีก็คือแสงโมไม่สามารถเปลี่ยนจากนกได้อีกแต่นกที่งดงามไม่เคยออกจากวังและคอยเฝ้าดูลูกๆของเธออยู่เสมอ วันหนึ่งพ่อค้าคนหนึ่งแอบดูพระราชวังที่ทรุดโทรมซึ่งมีนกคอยดูแลเด็กทั้งสองคนอยู่เขาได้นำข่าวนี้ไปแจ้งแก่ราชินีอาวุโส ราชินีของข้า ข้าเห็นนกที่มีปีกสีรุ้งตัวนี้นำผลไม้มาให้ฝาแฝดด้วยสองตาของข้าเอง
พอกันทีคราวนี้ข้าจะจัดการด้วยตัวเองเลย
ราชินีอาวุโสได้รับลูกธนูที่มีปลายเวทมนต์จากพ่อมดผู้วางยาพิษในน้ำชาของพระราชา ด้วยคาถาที่ชั่วร้ายวันรุ่งขึ้นราชินีผู้ชั่วร้ายก็ยกทัพเข้ามาในดินแดนของพวกเขา ราชินีผู้ชั่วร้ายไม่รู้เลยว่าแซงโมได้เตรียมลูกๆของเธอให้พร้อมสำหรับการต่อสู้แล้วพวกเขาได้รับเวทมนต์จากแม่ของพวกเขาโจมตี พร้อมแล้วนะ ไป เด็กแลนกลายเป็นยักษ์สูง10 ฟุตที่สูงตระหง่านอย่างน่าอัศจรรย์ เขากวาดล้างพวกทหารเหมือนวัวในร้านค้าที่จีน ขณะที่โดมาส่งเสียงร้องจนแสบแก้วหูทำให้พวกทหารล้มลงด้วยความเจ็บปวด
มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้พวกเขาเป็นแค่เด็กเอง
ทันใดนั้นก็มีเงามาปกคลุมเธอเธอเงยหน้าขึ้นมองนกแซงโมบินโฉบลงมาจากท้องฟ้า แซงโมด้วยความโกรธแค้นเธอจ้องมองไปที่ราชินี
เจ้า ข้ามีอะไรพิเศษพิเศษมาให้แกคิดว่าจะชนะข้าได้เหรอข้าคือราชินีนะ ข้าอยู่ยงคงกระพัน ไม่นะ
แซงโมมองไปที่ราชินีอาวุโสที่หายไปด้วยความโล่งใจ ในที่สุดเธอก็เอาชนะศัตรูของเธอได้และลูกๆของเธอก็ปลอดภัยอีกครั้ง โดมาเจ้ารออยู่นี่นะพักผ่อนไปข้าจะไปที่อาณาจักรคามกับท่านแม่ไปรับท่านพ่อมาพวกเด็กๆโตเป็นผู้ใหญ่กันเร็วแค่ไหน เด็กแคลนกลับไปที่คาม เขาได้ช่วยพ่อที่น่าสงสารของเขาออกมาจากคุก ด้วยความรักของแม่คือชัยชนะและแซงโมคือราชินีแห่งอาณาจักรคามที่แท้จริง และทุกคนก็อยู่อย่างมีความสุขตลอดไป